บรรยากาศนะคะ สวยงาม แดดออกนะคะวันนี้ เราก็มาเดินเล่น ข้าวโพดก็เกี่ยวไปแล้ว หญ้าก็เกี่ยวไปแล้ว นั่นนะคะ เหลือป่าข้าวโพดหนึ่งป่า ฟ้าหลังฝน เมื่อคืนนี้ฝนตกมาก นี่ต้นอะไร เขาปลูกห่างกันมากเลยเนาะ เอาแบบปลูกแบบเอารถเข้าได้นะ เปลืองพื้นที่นะเนี่ย <laughs> ปลูกห่างมากเลย เปลืองพื้นที่นะคะแบบนี้ เสียงนกเสียงหนูร้อง อ่ะ ไม่ใช่ บ้านเราต้องแทรกกลางตรงนึง เอามาปลูกแบบเอารถเข้ามาทำหญ้าได้อะไรเงี้ยเนาะ นี่ค่ะบ้านเราก็ต้อง ตรงนี้อีกร่องหนึ่ง ปลูกยางพาราเนาะ แต่อันนี้ไม่รู้ต้นอะไร เข้ามาตัดหญ้า ต้องมีร่องหนึ่งเนี่ย ตรงเนี้ยบ้านเรา เราก็มาเดิน เก็บบรรยากาศสวยๆ ทางนี้ไม่เคยเข้ามา พาเข้าป่านะคะวันนี้ ตัดหญ้าไปเมื่อวาน อยู่กับธรรมชาติ ธรรมชาติลงโทษ พันนะ พันนะ ไม่ใช่ ผีเสื้อมาแล้ว ผีเสื้อมา ผีเสื้อมา นี่นะ อ้าว ผักชีล้อมเหรอ อ๋อ ป่าข้าวโพดฟัก ตายหมด ทำไมถึงตาย แล้งเหรอ ไม่แล้งนะ ปีนี้ฝนดีมาก อันนี้เป็นผักหม โอ้ย แก่แล้วเนาะ ใช่ แมงวันเยอะมาก ไอ้ยะ ไม่เคยเข้ามาโซนนี้นะ ดอกไม้เหรอ หรือหญ้าอย่างเดียว ฉีดยาฆ่าหญ้าหรือเปล่านะ น่าจะฉีดยาฆ่าหญ้าเนาะ ได้ตายขนาดนี้ ไปแล้วนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย